ครับสวัสดีครับผมพอแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมด วันนี้ผมก็จะมาติดตามรถเกี่ยวข้าว ของพ่อเจริญพัฒนาครับ ตอนนี้ยังไม่ทันหูของผู้ใดครับ เดี๋ยวผมสิพาครับไปเบิ้งใกล้ๆติดตามชมเลยครับว่าไปเกี่ยวข้าวผู้ใดครับ ไปเลยครับผม อามาครับมาติดตามชมครับ ว่าตอนนี้ไปเกี่ยวข้าวผู้ใดครับ น่าจะเป็นข้าวเจ้าครับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาบังรถเกี่ยวข้าวครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเด้อครับ พ่อเจริญพัฒนาครับ สองพันสิบแปดเทียตุ้ยที่กันครับ แต่ว่า ผู้ครอบครองผมโมหูครับพี่น้องครับ พ่อเจริญพัฒนากันครับผมเฮียตุ้ย new สองพันสิบแปดครับ แต่ว่าคันนี้ new สองพันสิบแปดครับ คอทางซ้ายครับ รถเกี่ยวข้าวรุ่นทอทางซ้ายครับ แต่ว่าเขาอาจจะลมเด้อครับเขาลมไหล การเกี่ยวกับอาติซาเนี่ยจังน้อยเพื่อความละเอียดครับ พี่น้องเพิ่นบ่ตีหรอกครับรถเกี่ยวเขารถหยัง เพิ่นสิตีย้อนเกี่ยวบ่ทันนี่แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเข่าก็ขึ้นเดี๋ยวเข่าก็ลงอยู่นี่ครับเดี๋ยวก็เก้าบาทเดี๋ยวก็แปดบาทอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้กำลังเกี่ยวเข่าอยู่ครับ กำลังเกี่ยวเข่าพี่น้องบ้านพระเจ้าบ่ห่วงผู้ใดครับพี่น้องครับ เข่าเพื่อนอาจสิลมจักน้อยเข่าเจ้าครับ เกี่ยวเข่าโดยพ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุย new สองพันสิบแปดครับ ท่านผู้ใดบ่มีซื้อก็ขอตัวขออภัยหลายเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าปีครับ รถเกี่ยวข้าวเพิ่นก็หลายครับเพิ่นก็มาเกี่ยว ให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับพี่น้องครับ ผมก็จะเกี่ยวกันครับผมยังบ่ทันมีรถอยู่ บางหม่องเพิ่นอาจจะเกี่ยวราคาแตกต่างกันไปครับก็แล้วแต่ครับ ราคาบ่ต่อกันครับพี่น้องครับ ก็แล้วแต่พี่น้องล่ะครับที่ตัดสินใจเอาเองจะเอาแบบใดราคาใด เพราะว่าราคาเขามันก็ลดลงมาครับเหลือแปดบาทกว่า ซ้ำนี่ครับ ครับก็อย่าลืมเด้อผู้ใดเป็นนายกก็ได้ท่านพลเอกประยุทธ์ ตอนนี้ชาวนาก็ ยากจนเยอะตอนนี้ก็ได้ครับมีปีนี้ได้เกี่ยวข้าวดี ก็ให้ซอยราคาจักหน่อยในเด้อพลเอกประยุทธ์ก็ได้ กระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรก็ได้ครับ เพราะว่าโดนๆได้เกี่ยวปีหนึ่งจังสี่เทื่อหนึ่งครับ ธรรมดาจะถ่วมหมดครับพี่น้องครับมิตรน้ำถ่วมครับ นี่ปีนี้แหละครับได้เกี่ยวทั่วนาครับทั่วประเทศไทย แต่ว่าแดดร้อนจัดขนาดครับพี่น้องครับ ท่านผู้ใดไม่เห็นผมสิว่าตัวประหลาดด้วยครับพี่น้องครับ ท่านผู้ใดไม่เห็นก้อนคำอิสานบ้านแมดครับตัวประหลาด ถือไม้ใส่หมวกกันน็อกมาเหรียญยองๆแงกน้ำรถเกี่ยวเข่าเลยครับพี่น้องครับ กลับมาครับผู้ใดอยากเบิ้งตัวประหลาดกลับมา ก้อนคำอิสานบ้านแมดนี่แหละครับมาเบิ้ง ผู้ใดไม่เคยเห็นครับ พ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ย new สองพันสิบแปด รถเกี่ยวข้าวเพื่อการเกษตรครับ ก็บ่มีหลายนะครับรถเกี่ยวข้าวก็ ก็มีตุ้ยก็มีไพโรจน์ก็มีวุฒิ ก็มีอาวุธก็มีไอ้ถาวรการช่างอยู่ น้ำโมนี่แหละครับอยู่เชียงขวัญนี่แหละครับเกี่ยวน้ำโมนี่แหละครับ โพไปใส่กับพ่อจะมูเก่า ซุ่มเก่าเจ้าเก่า ทางเดียวกันอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับก็ไปใส่ดอก เมื่อรุ่นนั่นสิผมสิไปใส่มองไหนจังติดตามเด้อครับ ผู้ใดยังบ่ทันได้แต่ว่าตอนนี้กับบ่ทันได้คลิปลงคลิปหลายอยู่ครับยังอยู่อีกห้าสิบหกสิบคลิปครับ บ่ทันได้ลงอยู่ลงไปตามคิวครับ มือละสามคลิปสี่คลิปห้าคลิปครับ ผู้ที่ถ่ายล่าสุดก็รอไปก่อนครับ ครับคลิปอาจจะยาวหน่อยเด้อครับ โดนโดนพอกันก็เพิ่นเทียนึงครับ รถแต่ละคันนี่อาจจะเจ้าของอาจจะ ผู้ผลิตอาจจะคนเดียวกันอยู่ครับแต่ว่าเจ้าของครอบครองเพิ่นคนละคนคนละเจ้าครับ อาจจะอยู่น้ำเพิ่นท้ายเพิ่นโดนๆจักหน่อยครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมไปขอจ่ายไปก่อนเด้อครับบ่ไหวตากแดดยืนตากแดดอยู่ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอิสานแม่เด้อครับหากก้อนคำในนี้ขอให้โดนๆครับ คลิปหน้าพอกันไหมเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม ครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ ครับ ข้าวเจ้าเห็นไหมครับ ครับเพิ่นเจียวข้าวเจ้าไอ้พ่อใหญ่มานะครับ ครับสุดท้ายเดี๋ยวผมขอจ่ายไปก่อนเด้อครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนค่ำไปเด้อครับ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีครับผม ครับรถเจียวเขาไอ้ แป้งมาจากโคราชครับ พอ.เจริญพัฒนาครับ ของเฮียตุ้ยครับ อันนี้เพิ่นมาเกี่ยวข้าวเจ้าให้พ่อใหญ่มานะอยู่บ้านพระเจ้าครับ ครับจ่ายไปก่อนนะครับไปแล้วครับผม